ระวังหลุมด้วยนะ หลุมเยอะเลย
สมุทรสาครมีดี มีทะเลอยู่หน้าบ้าน ผู้ใดมาบ้านเลขที่ห้า เอาเรือมาด้วยครับ ผู้ใดท่านมีเรือไปให้ไฟแนนซ์เฮ็ดออกเรือเด้อ
โอ้ยมันจะโฆษณาซื้อหาเรื่องมาซื้อผักท่านอยู่ทำไมได้
อาหารอิสลามบ่เนี่ย ยายอ้วนเจียวปลาร้ายังเนี่ย เจียวปลาร้า ผักต้ม กุ้งขัว ซุปหน่อไม้ และอาหารอีสานอีกมากมาย มีกว่า หนึ่งพัน รายการ อ๋อผมอ่านผิดมีกว่า หลายอยู่ครับ สิบบาท สิบบาทบ่ยาย
เอาปลาร้าที่วันมารีวิว
อ๋อแต่แซ่บอีหลีวะ ขอให้พี่น้อง
เดี๋ยวปลาร้าที่วันมารีวิวอีกกูนะ
แจ่วบองก็มีครับ ปลาร้าก็มี ปลาร้าทำเองนะครับ แบรนด์ของ แจ่วบองยายอ้วนนี่ครับ เพราะว่านี่มันสะท้อนไฟ แต่แซ่บอีหลีวะ แพ็คแล้วเรียบร้อยครับ กระปุกจักบาทบุ เท่าใดก็ทักแชทมาหาผมได้ครับ
แต่ป้าเขาอยู่หันละ
ร้านน่ะอยากเป็นต๊อกเกอร์
คลิปเก่าอยู่หันละ
ปลาเผามันแต่แซ่บเนาะ
คลิปเก่า
นี่เดี๋ยวพ่อค้าปลาเผา เอาเบียร์จักขวดแหน่ นี่หนาวๆสิ แม่ค้าคนสวย เดี๋ยวครับ
มาถ่ายในโคกมาถ่ายในหนา
ใช้ไปเลย
สิบ
ชิมอ่ะ
เนี่ย
ไปใส่เอฟเฟกต์หลาย
ปลาร้า
ปลาไหลอ้วนไปท้ายแล้ว บ่มีผักสะเดาลวกบ่ อันนี้ดอกคิกเล่นบ้านผม แต่ยุ่งเทียบเพิ่นเอิ้นหยังบ่
สลิด
บ่นี่แม่ยาย
ดอกสลิด
บ่ อันนี้ผักลวกก็มีครับ ดอกแคก็มีครับ อันนี้หน่อไม้
ต้ม
คันเว้าซื่อสิบ่คือซิมพร้อมนะ ซุปหน่อไม้ นี่คือแม่ค้า ยายผมเอง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาบ้านเลขที่ห้าตรงนี้ครับ ค่าจะหยำน้ำใหม่ไม่ได้บอกยังหรอกผม นี่นี่ ตรงนี้เลย ราคาตัดสแต็กครับพิกัดอยู่ตรงนี้เลยบ้านเลขที่หาครับ ขี่ไปขี่มาเห็นเพิ่นกลางเต็นท์ยังสิว่าแม่นอัน งานบวชเด้เพิ่นขายผักครับ ขายผักเด้อขายผักเด้อ
ตัวที่ไปเอาอันนั้นมาพา
นี่เมนูครับ เอาแบบชัดๆอ่านเอาเด้อผมบ่อธิบายดอก ให้คลิปมันรีวิวของมันเอง